ก่อนมีไฟจราจร ถนนในลอนดอนยุคศตวรรษที่ 19 วุ่นวายสุดๆ รถม้าวิ่งกันจนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนับพันครั้งต่อปี ปี 1868 วิศวกรการรถไฟ จอห์นพีคไนท์จึงนำสัญญาณรถไฟมาใช้เป็นไฟจราจรเครื่องแรกของโลก แต่มันใช้แก๊สและระเบิดพังเสียหายในเดือนเดียว ไอเดียนี้เลยถูกพับไปนาน 40 ปี เรื่องราวย้ายมาที่อเมริกาในยุครถยนต์ ตำรวจหนุ่มเลสเตอร์ไวส์สร้างสัญญาณไฟไฟฟ้าสองสีขึ้นในปี 1912 มันถูกเรียกว่าบ้านนก และสร้างขึ้นเพื่อช่วยเพื่อนตำรวจที่ต้องยืนโบกรถกลางสี่แยก แต่การเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงทันทีก็ยังอันตราย ปี 1920 ตำรวจดีทรอยต์วิลเลียมพอตส์จึงแก้ปัญหานี้ด้วยการเพิ่มสีเหลืองเข้าไป เพื่อเตือนให้เตรียมหยุด นี่คือต้นแบบของระบบสามสีที่กลายเป็นมาตรฐานโลก และเพื่อความปลอดภัยของคนเดินเท้า ปี 1923 นักประดิษฐ์การ์เรตมอร์เกนได้สร้างจังหวะหยุดทุกทิศทาง เพื่อให้ทุกคนข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย ทำไมต้องเป็นสามสีนี้ เพราะวิทยาศาสตร์ สีแดง คลื่นยาวที่สุด มองเห็นได้ไกล สีเหลืองกระตุ้นสายตาได้ดีที่สุด และสีเขียวให้ความรู้สึกปลอดภัย เป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจ จากวันนั้นถึงวันนี้ สัญญาณไฟก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งตัวนับเวลาถอยหลัง และอนาคตที่มันจะสื่อสารกับรถยนต์ได้โดยตรงด้วย AI จากความล้มเหลวที่ระเบิดได้ สู่ภาษาสากลที่เปลี่ยนโลก